สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องต้องกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจนะคะพี่น้อง บอสโจนี่บอกว่าเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดนะคะพี่น้องเพราะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของข่าวดังเกรียวกราวไปทั่วฟ้าเมืองไทยนะคะบอสโจเองก็บ่ได้พลาดนะคะเพราะว่าหยังเข้ามาใกล้ตัวเด้พี่น้องก็ถือว่าใกล้ตัวที่สุดนะคะพี่น้องนั่นก็คือ ท่านมหาสมปองสมปองนครไทยสงฆ์นะคะพี่น้องเพิ่นเองคือมื้อนี้เพิ่นเปิดเป็น ช่องของเพิ่นเปิดเป็น สมปองทอล์กนะคะพี่น้องเพิ่นเองก็ได้ลงนะคะหรือว่าได้เชิญ ผู้กอง ธรนะคะพี่น้องผู้กองธรเนี่ยคือถือว่าเพิ่นเป็นคนดังเลยล่ะตอนนี้นะคะดัง ดัง ทะลุเลยล่ะพี่น้องเอิ้นว่า ดังระดับประเทศนะคะพี่น้องเพราะตอนนี้ถือว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับพุทธศาสนา ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าที่ บอกว่า คาดบ่ถึงนะคะพี่น้องเป็นเรื่องเล่าของความคาดบ่ถึงแต่เมื่อท่านมหาสมปองได้เชิญมาร่วมพูดคุยในรายการนะคะบอสโจก็ถือว่าเป็นผู้ที่สนิทกันกับท่านมหาสมปอง เพิ่นก็เลยถือโอกาสนะคะหลังจากเพิ่นออกรายการทอล์กโชว์ไปแล้วนะคะเพิ่นก็เลยไปกินข้าวกันบอสโจก็เลยได้ วิดีโอคอลคุยกัน กับท่าน ผู้กองธรนะคะพี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆมาเว้าสู่กันฟัง สำหรับผู้กองธรนะคะพี่น้อง เพิ่นเองก็บอกว่าเป็นผู้ที่บ่ถือเนื้อถือตัวได้พี่น้องนะคะบอสโจโทรหาเพิ่นก็เว้านำจนครบอยากถามหยังก็ถามเป็นกันเองกับสุผู้สุคนนะคะพี่น้อง ซึ่งในขณะนั้นนะคะบอสโจเองก็อยู่ในร้านของพี่อิฐโปงลางก็คือร้านสแต็กแดกตับนั่นเองนะคะส่วนท่านผู้กองธรกับมหาสมปองนะคะพี่น้องเพิ่นเองก็ไปกินข้าวได้ยินว่าไปกินลาบสั่นพี่น้องเพิ่นก็เลยโทรหากันนะคะในเรื่องเล่าที่โทรหากันก็ได้สอบถามไปในความรู้สึกของท่านผู้กองธร สำหรับรายการที่เพิ่นเอาออกไปออกกันหลายรายการแล้วเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นรายการทอล์กบ่ว่าจะเป็นรายการ ที่ไปที่มานะคะพี่น้องมื้อนี้แอดเพนเองก็อยากจะมาเว้าใน แนวทางของทางแอดเพนนำแม่เนาะพี่น้องที่ได้เกาะติดบอสโจนะคะพี่น้องบอสโจเพิ่นเองก็ได้ ร่วมสัมภาษณ์นะคะเอิ้นว่า วิดีโอคอลคุยกันนะคะส่วนแอดเพนเองก็ได้จับต้นส้นปลายมาสรุปให้ฟังกันแล้วกันนะคะ สำหรับเรื่องราวของท่านผู้กองธรนะคะพี่น้อง ผู้กองนะคะเพิ่น มีชื่อเต็มๆของเพิ่นว่าร้อยตำรวจเอก นิติธรประชันกาญจนานะคะพี่น้องนี่คือชื่อของเพิ่นนะคะส่วนตำแหน่งของเพิ่นก็คือรองสารวัตร กองกำกับการ5นะคะกองบังคับการปราบปรามนะคะพี่น้องเอิ่นว่าเป็นนักสืบ ที่ นะคะ บอกเลยว่าเป็นฟันเฟืองที่สำคัญนะคะ ของคดีที่เกิดขึ้นจากวัดใหญ่นะคะ พี่น้อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นนักสืบที่ปลอมตัวเข้าไปอยู่ในวัดนะคะ พี่น้อง เห็นว่าจะเกือบปีพุ้นเด้พี่น้อง ที่เฮ็ดงานนี้นะคะ พี่น้อง แต่แนวคิดของเพิ่นนี่บอกเลยว่าสุดยอดเด้พี่น้อง สุดยอดตรงไหนว่าติ เพิ่นบอกว่าเพิ่นไปที่แรกๆนี่ ตามที่เบิ่งเพิ่นออกรายการเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าไปที่แรกๆนี่ เพิ่นไปกราบไหว้หลวงพ่อวัดไร่ขิงก่อน แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นจะขอมากู้ศาสนา และพร้อมกันนี้ก็จะขอกู้สำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมพี่น้อง เพิ่นได้สองอย่างเด้ สำหรับงานนี้เพิ่นสำเร็จลุล่วงได้ก็คือ เพิ่นสามารถที่จะกู้ศาสนาคืนมาได้นะคะ นั่นก็คือเพิ่นบอกว่าเพิ่นไปขอกับหลวงพ่อ ก็คือขอให้ได้ขจัดคนมารนะคะ พี่น้อง ก็คือเป็นมารศาสนานะคะ ขอทำสะอาดนะคะ ให้เฮ็ดให้ศาสนาผ่องแผ้วนั่นเองนะคะ อันใดบ่ดีก็สิได้ขจัดปัดเป่าออกไปประมาณนั้นนะคะ และที่สำคัญก็คือบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสำนักงานตำรวจนะคะ พี่น้อง ก็อาจจะมีเรื่องราวของในทางที่บ่ดีนำแน่ เพิ่นเองก็ถือว่าเป็นการกู้สำนักงานตำรวจแห่งชาติคืนมานำพร้อมว่าซั่น นี่คือเรื่องราวของท่านผู้กองธรนะคะ เพิ่นเองก็ให้สัมภาษณ์แบบง่ายๆ สบายๆ นะคะ พี่น้อง ในฐานะว่าเพิ่นเป็นอดีตของเพิ่นนะคะ ท่านมหาสมปองเพิ่นก็ได้นำมาพูดคุยเรื่องราวของอดีตของเพิ่น บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการที่อดีตเพิ่นเองเป็นคนขอนแก่นเด้พี่น้อง เป็นคนอีสานบ้านเฮานี่เด้นะคะ พี่น้อง แต่ก็ถือว่าเพิ่นเองก็เป็นผู้ที่มีความ เอิ้นว่าความใฝ่ฝันนะคะ พี่น้อง ตั้งแต่น้อยๆ นะคะ ความหมายก็คือเรียนจบแล้วก็ไปเดินทางไปเฮ็ดงานนะคะ เฮ็ดงานไปแล้วก็อยากเรียนไปนำ คือว่านั่นล่ะ ตั้งแต่อดีตของเพิ่นประวัติโดยย่อเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย ทำงาน โอ้ ทำ ให้ว่าเดี๋ยวสลับ ให้เว้าชัดๆ จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเด็กน้อยเลี้ยงควาย พี่น้อง เลี้ยงควายนะคะ พี่น้อง อดีตเพิ่นคือเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายนะคะ แล้วก็ทำนานะคะ แล้วก็หลังมาก็ไปเป็นหนุ่มโรงงานนะคะ แต่จริงๆ แล้วก็คือเพิ่นเองไปเปิดร้านซ่อมมอเตอร์จักรยานอยู่ในโรงงาน พอโรงงานบอกว่าฟองสบู่แตก ตอนนั้นโรงงานเลยปิดไป ลาวก็มาติดทหารพอดี นะคะ พี่น้องพร้อมกันนี้เพิ่นเองก็บอกว่าอาชีพที่เพิ่นเฮ็ดมาหลากหลายเด้พี่น้องเป็นหนุ่มโรงงานก็เป็น เป็นช่างตัดผมก็เป็นนะคะ พี่น้อง จนในที่สุดเพิ่นมาติดทหารหลังจากนั้นเพิ่นก็ออกมาสอบนะคะ พี่น้องออกมาสอบนายร้อยตำรวจติดพี่น้องเอ้ยถือว่าเป็นเรื่องเล่าของเชิดหน้าชูตาให้กับครอบครัวเหลือเกิน เพราะว่าเราเองเป็น คนลูกชายกก ลูกคนแรกของครอบครัวนะคะมีพี่น้องอยู่4คนว่าซั่นนะคะ นี่คือประวัติของเพิ่นหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้เป็นตำรวจ นะคะ ได้เป็นตำรวจนะคะ ถือว่าเป็นนักเรียนตำรวจรุ่น นครบาลรุ่น70นะคะ พี่น้อง หลังจากเพิ่นได้รับการเป็นตำรวจแล้วนะคะ พี่น้อง เพิ่นเองก็ มุ่งมั่นตั้งใจทำงานในหน้าที่ของเจ้าของ ส่วนในตรงนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องราวของความเสี่ยงพอสมควรนะคะ เพิ่นเองก็ได้บอกฝากบอกนะคะ พี่น้อง ที่เพิ่นมาเปิดหน้าเปิดตาห่าลางคนก็บอกว่าบ่ย้านบ่จังซั่นจังซี่กลัวว่าเราสิมาเฮ็ดงานสืบสวนอีกบ่ได้ว่าซั่นนะคะ เพราะว่าคนจำได้แล้วจังซี่นะสิไปเป็นนักสืบอีกบ่ได้จังซี่นะเพิ่นเองก็ฝากขอบคุณนะคะ พี่น้องขอบคุณกับประชาชน ขอบคุณกับ FC สู่ผู้สู่คนนั่นล่ะนะคะ ถ้าบ่เปิดหน้ามื้อนี้ก็บ่มี ผู้กองธรนะคะ พี่น้องเพราะว่าเพิ่นบอกว่าตำรวจห่าลางคนหลายคนมีความรู้ความสามารถ เมื่อเกษียณไปแล้วมันก็ไปกับเขานะคะ พี่น้องนี่เราถือว่าเราเป็นผู้ที่สร้างผลงานให้ชูขึ้นมาให้เห็นให้ชัดเจนนะคะให้บอกว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นผมขอยกเครดิตนี้ให้กับทีมงานทุกท่านเราบ่ได้เอาผลงานแต่เพียงผู้เดียวดอกพี่น้องนะคะ นี่ถือว่าสุดยอดอีหลีนะคะตำรวจน้ำดีก็มีเยอะแต่ เขาไม่มีโอกาสได้ทำคดีใหญ่ๆแบบนี้นี่คือคำบอกของเพิ่นนะคะ พี่น้อง มืออาชีพอีหลีนะคะ พี่น้องเราบอกว่าสโลแกนของเราคือมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนประมาณนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่ผู้กองธรเพิ่นฝากไว้นะคะและบอกว่าถ้าหลังจากนี้ถ้าเพิ่นเฮ็ดงานทางนี้บ่ได้มันก็มีก๊อกสองอยู่นะคะ พี่น้องสำหรับก๊อกสองก็คือเราก็สิไปเป็นผู้สอนตัวบัดนี้แล้วว่านะคะ พี่น้องก็ถือว่าสิเป็นเรื่องราวของการที่จะไปสอนนักเรียนรุ่นหลังนะคะเพื่อให้เป็นนักสืบที่มีความสามารถต่อไปประมาณนั้นเนาะพี่น้องเอานี่คือประวัติของท่านผู้กองธรขอบคุณสุผู้สุคนนะคะพี่น้องได้มีโอกาสได้หยิบยกมาเว้าถึงนะคะเฮงๆปังๆสุผู้สุคนไปจ้าเด้อขอบคุณหลายๆจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ